อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณมุโคดา
วันนี้เอาของที่พูดถึงเมื่อวานมาขายนะครับ นี่ครับผม
ขอดูหน่อยนะคะ ฮะ ขอโทษนะคะกรุณารอสักครู่นะคะ
เออ อ้าว นี่เราเผลอทำอะไรไม่ดีไปงั้นเหรอ
คุณมุโคดาคะ
อ๋อ
รบกวนช่วยมาข้างในหน่อยได้ไหมคะ เชิญทางนี้ค่ะ
หืม
อืม ผมทำการค้าในฐานะ guild master มานานหลายปีแล้ว แต่ผมเพิ่งจะเคยเห็นเกลือกับพริกไทยที่มีคุณภาพดีแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย เป็นสินค้าชั้นสูงที่สามารถถวายให้กษัตริย์ได้ ผมเลยอยากจะขอรับซื้อสินค้าพวกนี้ไว้นะครับ
ขอบคุณ
ไม่ทราบว่าไปได้สินค้าแบบนี้มาจากที่ไหนกันอย่างนั้นเลยครับ
เน็ตซูเปอร์ครับผมเป็นเกลือกับพริกไทยจากต่างโลกรับประกันคุณภาพสินค้าเลยครับแถมราคาก็อย่างละห้าเหรียญทองแดงเองเด ได้มาระหว่างเดินทางนะครับ
อ๋อต้องขออภัยด้วยครับพ่อค้าจะบอกที่มาของสินค้าให้คนอื่นรู้ได้ยังไงล่ะนะ เออส่วนราคาที่จะรับซื้อแล้วก็ เกลือสี่เหรียญทองพริกไทยสิบเหรียญทอง แบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ๊ะ โกหกใช่ไหมราคาเดิมมันอย่างละห้าเหรียญทองแดงเองนะก็เคยได้ยินอยู่หรอกว่าสมัยก่อนพริกไทยมีค่าพอๆกับทองนะ เอาจริงดิ เออเออ
คงจะน้อยไปสินะครับ
เอ๊ะ
ถ้างั้นทั้งสองอย่างรวมกันเป็นสิบห้าเหรียญทองเป็นยังไงครับ
เพิ่มเฉยเลยคิดว่าเราไม่โอเคกับราคาเมื่อกี้งั้นเหรอเออคือ
ถ้างั้นสิบหกเหรียญทองแล้วกัน
ยังจะเพิ่มอีก
ถ้างั้นเป็นสิบเจ็ดเหรียญทองมากกว่านี้คงไม่ไหวแล้วล่ะครับ
ครับโอเคแล้วครับ
เออเออ เออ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 
สิบเหรียญทองแดงกลายเป็นสิบเจ็ดเหรียญทองเฉยเลยเอาจริงดิ
อืมค่าสินค้าครับ
ได้ผลเกินไปแล้ว ถึงวิธีแบบนี้จะใช้ได้ไม่บ่อยก็เถอะแต่อย่างน้อยเราก็ได้ช่องทางหาเงินมาแล้ว แบบนี้คงไม่ต้องกลุ้มเรื่องเงินไปสักพักแหละ โอ้โอ้โอ้
อืมใช่
ต่อไป
อ๋อขอบคุณนะ
ก็
ไม่เป็นไร
ไปตามนัดล่ะ
อืมอืม
ที่นี่สินะกิลนักผจญภัย
อืมมามามาดื่มให้เต็มที่
หืม
อืม
รสชาติดี
หันมามองกันใหญ่เลย
ใช้ได้เลย
แต่นี่ก็เพื่ออาหารของเฟลอดทนไว้นะตัวฉัน เออคือผมอยากลงทะเบียนนะครับ
รบกวนกรอกนี้ด้วยค่ะ
ชื่อ
ค่าลงทะเบียนห้าเหรียญเงินค่ะ
อาวุธที่พกอยู่เอาเป็นดาบสั้นละกันนะแล้วก็มีอสูรรับใช้ เออเออ
แล้วก็หยดเลือดลงบนการ์ดด้วยค่ะ ตอนนี้ลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะ rank ของคุณคือ rank G ซึ่งเป็น rank ต่ำสุด สามารถรับคำขอได้เฉพาะกับคำขอ rank G และ F ที่สูงขึ้นมาอีก rank จบแล้วค่ะ
เอ๊ะ ไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับกิลเลยเหรอครับ
คำอธิบายเหรอ
เออ พวกแรงกับคำขอนะครับ
เออ rank ของนักผจญภัยมีทั้งหมดเจ็ด rank มี S และ A ถึง G แต่ละ rank จะมีอายุของมันซึ่งอายุของ rank G คือหนึ่งเดือน ในระหว่างนั้นต้องรับคำขออย่างน้อยหนึ่งคำขอนะ
หนึ่งเดือนงั้นเหรอ
แล้วก็กิลด์ของเราจะไม่รับผิดชอบเกี่ยวกับความเสียหายการบาดเจ็บ และการเสียชีวิตของนักผจญภัยระหว่างทำภารกิจทุกกรณี
อ๋อ สรุปก็คือ นักผจญภัยต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดสินะ
ไหนดูสิ
เอาว่าไง
ว่ายังไงบ้าง
เออ แรงแรงจี
ใจไปด้วยกัน
อ๋ออันนี้ดูน่าสนใจดีแฮะ เก็บสมุนไพร อ่ะ ไปทำพรุ่งนี้เลยก็แล้วกันนะ
อืมข้าหิวแล้ว
ฮะรู้แล้วนะ
ข้าอยากกินสเต็กแบบเมื่อวานน่ะ
ดูเหมือนจะชอบซอสสเต็กน่าดูเลยนะเนี่ย
จะให้กินในนั้นทุกวันก็ได้นะ
เอ๊ะแบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันเองก็อยากกินของอร่อยๆอย่างอื่นเหมือนกัน
ว่ายังไงนะ เรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้เลย ยังมีของอร่อยๆอย่างอื่นอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว แต่วันนี้เอาเป็นสเต็กไปก่อนแล้วกัน ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะทำอย่างอื่นให้นะ
ข้ารอกินอยู่นะได้ได้ส่วนอันนี้ก็อร่อยสุดๆเลย
จะพูดหรือจะกินเอาสักอย่างสิ <laughs> จะว่าไป หมากับแมวเนี่ย กินกระเทียมกับหอมใหญ่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ลองตรวจสอบดูหน่อยแล้วกัน
อร่อย
เอ่ออะไรเนี่ย เลขเจอเยอะไปไหนเลยเนี่ย เฟล นี่แกเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อย่าพูดอะไรที่มันรู้ๆกันอยู่อย่างนี้สิ
ก็แหม ฉันมองแกเป็นอย่างอื่น นอกจากหมาจอมตะกละไม่ได้เลยเนี่ย
มีอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร
พออิ่มแล้วง่วงหาว ลงละครตอนแถมในต่างโลก
เป็นอะไรไปเหรอวินเซนต์
แบบว่ามันรู้สึกอยากกินของอร่อยๆขึ้นมานะสิ
ฉันเองก็อยากกินอาหารของคุณมุโคดะอีกจังเลยเนาะ
อืมคุณมุโคดะจะเปิดร้านอาหารที่ไหนสักที่หรือเปล่านะ
ถ้าเปิดแล้วต้องไปให้ได้เลย
อยากเจอท่านเฟลอีกจังเลย อยากฟังเรื่องสมัยก่อนของเขาจังนะ
นั่นสินะ ถ้าได้เจอสองคนนั้นอีกก็คงดีนะ
<laughs> รอด้วย นี่เฟลเองนะ ถ้าอยากกินอาหารก็ไปหามาเองอย่างนั้นเหรอสำหรับข้ามันไม่ใช่เรื่องยากเลย ตอนต่อไปพลังอันมหาศาลนี้เพื่ออาหารรอชมได้เลยนะครับ